สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพบพ้อกับหนุ่มไทภูคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กำลังล้างรถครับ เตรียมรถสปอร์ต มรดกตกทอดจากคุณพ่อครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบนภูบนเขา ซึ่งจะมีสวนผักสวนเกษตรสวยงามเลยแหละครับ ของน้องชาย เดี๋ยวล้างรถก่อน
วันนี้หนุ่มไทภูสิพาไปขึ้นสวนน้อง ไปเบิงกะเลิงผักเทิงภู ไปเบิงสวนสวยผักอินทรีย์ เดี๋ยวพาไปเบิงกันครับ ตอนนี้กำลังออกเดินทางครับ ไปกัน
เป้าหมายของเราคือกะเลิงผักเทิงภูนะครับ อยู่เทิงภูเลยครับ แต่ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะ adventure คือเก่าครับผม
โอ้บ้านที่
เบิ่งสภาพเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านของญาติครับผม อนาคตสิเป็นคล้ายๆ Family Mart สำหรับ
ไป
ทางที่ขึ้นไปก็จะเป็นทางทางถนนลูกรังนะครับ
ไปตัด
ขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงไปก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะอยู่นะครับ สัญลักษณ์ของกะเลิงผักเทิงภู ถนนก็จะเป็นดินแดงจักหน่อยครับไผนั่งทางหลังก็ต้องระมัดระวังนะครับ เสื้อผ้าหรือหัวอาจจะแดงนะถ้าขับไวถ้ามาตอนหน้าฝนก็ทุ่งนาเขียวสวยงามครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับขับไปถ้าขึ้นเป็นตอนเช้าก็สิสะดวกแน่ อากาศจะดีถ้าขึ้นค่ำก็มืดลงบ่ทัน จะมีป้ายบอกนะครับเนี่ยเอาเลี้ยวขวาเข้าไปใกล้แล้ว
อ่ะ
หลังจากนั้นเราก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆครับน่าจะประมาณแปดร้อยเก้าร้อยเมตรครับผม
ทางดีขึ้นเยอะ
ต้องเข้าไปอีกนะคะเนี่ย
เข้าไปอีก ประมาณแปดร้อยเมตร โอ้ตัดสะอาดดี เมื่อวานมีคน
เส้นทางนี้นะคะ สวนเลนกันไม่ได้เลย
บนภูจริงๆ
เราต้องใช้รถหรูของเราขึ้นมานะเนี่ย
เมื่อวานมีพระครูอาจารย์มาดู วันนี้ประชาชนจะเข้ามาดูทาง
ของดีต้องหายาก ทางลำบากนิดหน่อย
บนภูพานเด้อ
เอา
รถเก๋งลำบากหน่อยนะรถเก๋ง
ต้องมีโฟร์วิวนะคะ โอ้ยโอ้ย
ทราย
กระดูกกระเดี่ยวไปหมดแล้ว
เจอปัญหาแล้วห่านห่านแยก
ขวาครับ
ได้อยู่ตัว
ขึ้นเทิงวะทางไหนทางพี่
ป้ายนี่เด้
อันนี้ไปคือเอียง
คือชี้ไปทางโน้น
ตัดใหม่วะเป็นกั้นทางวะ
แนวป้ายแต่ไปทางขวา แต่ถามผู้รู้บอกว่าให้ไปทางซ้าย สงสัยต้องไปทางตัดใหม่
มีสามทางแล้วครับ ไปให้มันถูก
ไปทางไหนเนี่ย
ป้ายน่าจะอยู่นี่ป้าย นู่น
ขวาร้ายซ้ายดีเราเลือกมาทางซ้ายก่อนนะคะ ป้ายชี้ไปไหนไม่รู้
ถนนไง ทางเดิมไม่ให้ไปแล้ว
อ๋อ มันมีที่ส่วนบุคคล ด้วย
ตรวจ
คนละเจ้าของ
ต่างดิน
โอ้
บนภูจริงๆนี่คือ
โอ้
ที่ทำกิน
อ่อยอ่อย
ถึงแล้วเห็นไกลๆ รถเก๋งลำบาก
รถเก๋งคือขึ้นมาไม่ได้เลย เออแสดงว่าอันนี้คือทางทางอ้อมเนาะ
มาทางดีสุดแล้ว ทางดีสุดแล้ว ก็ได้ฝึก
โอ
ฝีมือด้วย
้ เดี๋ยวดีๆนะคะ เออ เออ
เออ
เลี้ยวขวาใช่ไหม
ว่าใช้เกียร์ต่ำ
ต้องไปอีกครับ
ทำไมว่าง
โอ้ no no no
ถึงแล้ว
โอ้ย ไอ
เรื่องทางดี มันเข้ากลุ่มเกษตรหรือยัง
ถึงแล้วนะครับ กะเลิงผักเทิงภูยินดีต้อนรับ
แล้วปลาคอใหญ่มาหดแล้ว
อาจจะกล้องสั่นไปหน่อยนะ
ทางทาง
ใช้มือถ่าย อืม ไปทางไหนดี
ยายหวา โอ้ดีขึ้น สวยงามมาก เดี๋ยวค่อยไปชมข้างล่างกัน
เดินช่วงที่เข้ามานะครับเป็นช่วงของการเตรียมนะครับ มีการเตรียมดินเตรียมหยังอยู่ช่วงปลายปี ตอนนี้อากาศยังเตรียมแปลงอยู่
ลุงเอ๋ยสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ คักคักอากาศดีเนาะ กำลังเริ่มปลูก
เอาโต๊ะกีฬา
เทิงภูอากาศดีนะ เดี๋ยวหาทางลง
สไลเดอร์ลงไปไหมคะ
<laughs> มีสไลเดอร์ด้วย
ฉันได้ทำอะไรลงไป
เอาลงดีๆ บนภูจริงๆนะ ช่วงนี้กำลังเริ่มปลูก อันนี้จะเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ อากาศเย็นกำลังมา
แต่กี้แต่ก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นป่าธรรมชาตินะครับ เป็นที่มรดก ก็มาถูกแปรสภาพให้ปลูกผักปลูกหยังสร้างความสวยงามขึ้นมาโดยฝีมือน้องชายครับผม
ชีวิต
ปีนี้มีสตรอเบอรี่ด้วย
ไร้ค่า
อืม
แล้วเธอก็ทรุดลงบน
อากาศเพิ่งเย็น ปีนี้มีสตรอเบอรี่
มะละกอใหญ่เหมือนกันเนาะ
สำหรับแปลงสตรอเบอรี่นะครับก็เพิ่งทดลองปลูกมานะครับน้องว่าเพิ่งเพิ่งลงปลูกลงแปลงไป เดี๋ยวก็คงได้เห็นลูก ได้ชิมนะครับสตรอเบอรี่ภูพาน รสหวานทานง่าย
เดี๋ยวมาดูเจ้าของแปลงก่อน โอ้ย ขยันอย่างเลย กระเลิงผักทั้งภูมาพบเจ้าของสวนครับ
ครับผม
เออวัยรุ่นหนุ่ม กำลังทีมงานกำลังเตรียมการ คุณโต้งเป็นน้องชายครับ
ทำเป็นระบบน้ำหยดครับ
ใช้ไฟฟ้าจากไสครับนี่
เครื่องสูบน้ำใช้น้ำมันครับ มันไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ
ยังไม่มีงบเอาโซล่าลง
ดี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  ถ้าตอนนี้มันเพิ่งหนาวเนาะ ก็เลยเพิ่งจะลงสตรอเบอรี่ปลูกได้โดนแล้วบ่
ประมาณสี่วันสี่ห้าวัน
อันนี้ใช้แรงงานคนขุดบ่
นี่เลยนี่นี่บริการนี่แหละคุณ
เออผู้จัดการเลย
อย่างเดียว
แน่นอนเลยใกล้น้ำน้ำเนาะ ส่วนผักนี่ประมาณ เดือนเดือนนี้บ่ลง
ใช่ครับผักนี่ประมาณเดือนหนึ่งครับรู้เรื่องเลย แต่สาเหตุที่วางเป็นระบบน้ำแล้วก็เป็นเทปน้ำ เอ่อแล้วก็พยางคลุมนี่คือเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์มันต้องใช้เวลาสี่เดือน
อ๋อปลูก
ก็เลยต้องคลุมแปลง ลดการเอาหญ้า
เอาเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ปีนี้
แม้แต่ถ้าเก็บกินกินผักสดก็สี่สิบห้าวัน
อืม
ก็ควรตัดให้หมดแล้ว
โอ้มีตลาดรับชัดเจนเลยเนาะ สบายเลยถ้าเมล็ดพันธุ์
ตอนนี้ตลาดต้องมางอแล้วนะเพราะปีนี้จะเก็บเมล็ดพันธุ์ซะมากกว่า
<laughs> เออเออนะ จะเน้นเป็นตัวไหนครับ
ฮะ
ถ้าเมล็ดพันธุ์เป็นผักตัวไหน
ตระกูลสลัดเลยครับประมาณสิบกว่าสายพันธุ์
อ๋อ โอ้ดีดีดี โอ้จะได้มาชมใหม่อีกเยอะเลย
ยาวเลยสี่เดือนเลย
อ๋อ เดี๋ยวไปหามาดามก่อน ไผเป็นลูกมือเพิ่น
อ๋อเมียป๋อง มาช่วยบ้างเป็นบางครั้ง มันก็จะมีน้ำตกไหลมา คือมันจะเฮ็ดอาหารนี่ยังถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรของเพื่อนน่ะสีม่วงที่ผมถ่ายรูปแก้ผ้าน่ะ
อ๋อ ฮะ
อืม
ถ่ายแก้ผ้ากับกีตาร์อยู่บนทุ่งดอกรูบิน่าเนี่ย
ใส่แก้ผ้าเบิดเลยบอก
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาชมไหมตอนมันโต
จ้า
ทีมงานหนุ่มไฟแรง
ตอนแรกว่าจะทำเนาะตอนแรกว่าจะทำเอาเอาบ้านไม้ เอาครัวไม้ธรรมดา พอได้อยู่ได้ที่ขึ้นมา
อะไรนั้นทำไว้ทำไม
ทำศาลา
หรือต้นต้นดอกมันประดับบ่
อ๋อต้นดอกมันเข้าไปทำทุ่งกัน เอาไว้ให้คนถ่าย
อ๋อ
ถ่ายรูป
รูป เอาไหลที่มาจาก
ต้นพันธุ์
อันนี้อย่างวะ
ทางเหนือบอก
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าโครงการหลวงเนาะ
อืม
ที่มันเพาะจากอัน ในห้องแลบเลย ของญี่ปุ่นดินเติม เอาขี้หมูเติม เอาแกบเติม
เนาะ เห็นแล้วก็ภูมิใจเนาะแบบนี้เวลาเห็ดคุม
อืม ตีออกตีออก ขายขายมันก็ดีกว่าแล้วเนาะ อันนี้ต้นพันธุ์
อันนี้กล้าต้นทำพันธุ์เห็นหมอโต้งว่าจะจะเป็นแบบเก็บเม็ดพันธุ์เลยตัว
ใช่
ไม่แต่ แต่
อันนี้แม่พันธุ์ที่จะเอาไปเก็บเม็ดพันธุ์นี่นี่ไม่ได้ปลูกให้คนกิน
อ๋อ
ไม่เหมือนปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเอาไปปลูกได้ อย่าง ดิน ปีนี้ดินเพาะ ดินเพาะปกติเราจะใช้ไอ้ดินสีเหลือง ไอ้ไตกิล่า กระสอบละสองร้อยเก้าสิบ ขึ้นหัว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 ตอนนี้ยืนอยู่ที่สี่ร้อย สามสิบห้า ต่อกระสอบ ก็ดินเองทำดินเอง มันก็ยังว่างามทับถมมาหลายร้อยปีอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้อันนี้นี่เองเองนี่พ่อเองนี่
ดีครับต่อไปก็จะมีที่พัก อากาศดีหน้าหนาวปีใหม่นี้ เคยเออ แล้วมื้อนี้ ก็ถือว่าโอกาสดีมากๆได้มาชมธรรมชาติได้ความรู้ แล้วก็มาหาน้องๆ ครับเป็นเกษตรรุ่นใหม่ Youngsmartfarmer ที่ เก่งมากๆสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นป่าเมื่อแต่ก่อนเป็นที่ดินของ ปู่ย่าตายายของของแม่นะครับตอนนี้โอ้เป็นสวน อินทรีย์เป็นสวนผักสวนอินทรีย์สร้างรายได้แล้วก็ สวยงามมากครับโอกาสหน้าจะพาไปชมวิถีชีวิตหรือ ท่องเที่ยวของหนุ่มไทยภูนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ